ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียนวัดโตนดด้วน วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษเพื่อขอเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ถึง 31 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ของนางภัทรานิส สวยงาม ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโตนดด้วน ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางภัทรานิส สวยงาม ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโตนดด้วน วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติการสอนจำนวน 9 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ดังนี้ ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้นและประจำวิชาจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียนจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ PLC ของโรงเรียนจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนวัดโตนดด้วน โรงเรียนวัดโตนดด้วนตั้งอยู่เลขที่ 119 หมู่ที่ 2 ตำบลกระแสสินธุ์ อำเภอกระแสสินธุ์ จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 198 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน ประกอบด้วยผู้บริหารและข้าราชการครู 11 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 2 คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน โรงเรียนไม่มีนักการภารโรง รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 จนถึงวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ของนางภัทรานิส สวยงาม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโตนดด้วนดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารสถานศึกษาและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ผู้อำนวยการโรงเรียนได้มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยปรับปรุงหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลให้มีความโดดเด่น สามารถมีพัฒนาการสมวัยและจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษแบบโฟนิก และรายวิชาพื้นฐานเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปรับปรุงหลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติมคอมพิวเตอร์ เนื่องจากโรงเรียนมีห้องเรียนคอมพิวเตอร์ของ กสทช. และคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้อย่างเพียงพอ ได้ริเริ่มพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตามที่หลักสูตรกำหนด ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาบรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานและนำไปปรับปรุง นิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูโดยริเริ่มพัฒนาส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผลการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2565 เมื่อเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2565 ได้รับรางวัลชมเชยประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ทำการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้ในการแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ได้ริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินงานและนำผลไปปรับปรุง ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารได้ศึกษานโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 และนำนโยบายสู่การปฏิบัติโดยใช้ 2GPS Model เพื่อขับเคลื่อนนโยบายเชิงรุกผ่านวงจรคุณภาพเดมิง เพื่อตรวจสอบความต้องการของผู้เรียนและผู้ปกครองถึงความคาดหวังต่อโรงเรียนเพื่อนำไปปรับปรุง หากลยุทธ์นำพาโรงเรียนไปสู่เป้าหมายของการจัดการศึกษาเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นโรงเรียนที่ได้รับการยอมรับของชุมชน การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษาโดยริเริ่มพัฒนา สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนโดยใช้โน้ตบุ๊กตามโครงการสานฝันปันโน้ตบุ๊กเพื่อน้อง มูลนิธิสานอนาคตทางการศึกษา Connext ED และจากการระดมทุนของชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนวัดโตนดด้วนจำนวน 640,000 บาท ทำให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 มีโอกาสเรียนรู้โดยใช้โน้ตบุ๊กและเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ได้ริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาโดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียนสถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ โดยเฉพาะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษาและรอบรู้ในการบริหารงานมากขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีการรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหารและนำผลไปปรับปรุง ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา โรงเรียนได้เสนอประเด็นท้าทายตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 จำนวน 3 ประเด็นดังนี้ ประเด็นท้าทายเรื่องที่ 1 ด้านความปลอดภัยเรื่อง 6 ภาคีเครือข่ายสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา วิธีดำเนินการ ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านความปลอดภัยด้วย 4 มาตรการได้แก่ 1. มาตรการการป้องกันและเฝ้าระวัง 2. มาตรการการเผชิญเหตุและลดความรุนแรงของข่าว 3. มาตรการการช่วยเหลือเยียวยาบำรุงขวัญ 4. มาตรการการรายงานการเกิดเหตุนั้นและใช้หลัก 4 ป ได้แก่การป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม 6 ภาคีเครือข่ายสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาเพื่อความปลอดภัยในสถานศึกษาประกอบด้วย 1. เครือข่ายคณะกรรมการสถานศึกษาและเครือข่ายคณะกรรมการชมรมศิษย์เก่า 2. เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน 3. เครือข่ายผู้นำชุมชน 4. เครือข่ายผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ 5. เครือข่ายโรงพยาบาล 6. เครือข่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประเด็นท้าทายเรื่องที่ 2 ด้านการจัดการศึกษาปฐมวัย เรื่องการบริหารจัดการศึกษาปฐมวัย เพื่อพัฒนาทักษะทั้ง 7 ด้านแบบองค์รวมโดยใช้ STEM โมเดล โรงเรียนวัดโตนดด้วนพัฒนานักเรียนปฐมวัยทุกคนให้ได้รับการพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคมและสติปัญญาแบบองค์รวม ยึดหลักการมีส่วนร่วม จึงใช้นวัตกรรม STEM โมเดลในการพัฒนาทักษะทั้ง 7 ด้านประกอบด้วย 1. พัฒนาความสามารถในการเคลื่อนไหวและสุขภาวะทางกาย 2. พัฒนาการด้านสังคม 3. พัฒนาการด้านอารมณ์ 4. พัฒนาการด้านความคิดและสติปัญญา 5. พัฒนาการด้านภาษา 6. พัฒนาการด้านจริยธรรม 7. พัฒนาการด้านการสร้างสรรค์เป็นองค์รวมอย่างสมดุลและมีความสุข โดยได้ดำเนินการดังนี้ ขั้นที่ 1 วิเคราะห์สภาพปัจจุบันปัญหาและกำหนดกลยุทธ์ตามจุดเน้นของสถานศึกษา ขั้นที่ 2 การทำงานเป็นทีม ขั้นที่ 3 พัฒนาศักยภาพและคุณภาพของเด็กปฐมวัยทุกด้าน ขั้นที่ 4 บริหารจัดการเน้นการมีส่วนร่วม 3M Man Money Material ผลการดำเนินการ เป็นโรงเรียนปฐมวัยต้นแบบอำเภอกระแสสินธุ์ เป็นที่ศึกษาดูงานด้านการจัดการเรียนการสอนอนุบาลของโรงเรียนที่สนใจ จำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นทุกปี ประเด็นท้าทายเรื่องที่ 3 ด้านการแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของโรงเรียนวัดโตนดด้วน ด้วยชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 1. ทดสอบวัดความรู้ว่าเด็กมีการถดถอยทางการเรียนรู้ 2. วางแผนดำเนินการทั้งระบบ กำหนดบทบาทหน้าที่ครู ออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อและเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาใช้ วางแผนการบริหารจัดการทรัพยากร เช่น วางพื้นฐานทางการเรียนรู้ตั้งแต่ระดับปฐมวัย วางแผนทำตารางการสอนซ่อมเสริมในตอนเช้าก่อนเข้าเรียนหรือหลังเลิกเรียน จัดสัดส่วนครูสอนนักเรียนให้เหมาะสม วางแผนให้ผู้ปกครองช่วยสอนส่งงานโดยใช้คลิปหรือวิดีโอ YouTube 3. จัดเวลาให้ครูมีโอกาสเรียนรู้โดยผ่านกิจกรรมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 4. ช่วยเหลือนักเรียนรายบุคคลติดตามความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง 5. ติดตามปรับปรุงและสะท้อนกลับเพื่อแก้ปัญหาภาวะการถดถอยทางการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนำไปปรับปรุงและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น องค์ประกอบที่ 3 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ผู้บริหารได้ปฏิบัติงานที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย ด้วยความมุ่งมั่นอุตสาหะเพื่อให้บรรลุผลสำเร็จตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย เกิดผลดีต่อผู้เรียนครูและสถานศึกษาโดยดำเนินการแล้วเสร็จร้อยละ 100 องค์ประกอบที่ 4 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. ยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ 2. มีความซื่อสัตย์สุจริตมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ 3. กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจกล้าแสดงออก 4. มีจิตอาสาและจิตสาธารณะ 5. มุ่งผลสำเร็จของงาน 6. ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติ 7. ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี รักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 8. เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็กและยอมรับความแตกต่างของบุคคล 9. ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ 10. มีวินัยและการรักษาวินัย ผลสำเร็จของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้านนักเรียน นักเรียนได้รับรางวัลเด็กดีศรีสงขลา นักเรียนได้รับรางวัลเด็กดีเป็นแบบอย่างเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ นักเรียนได้รับรางวัลธรรมวินิตด้านศิลปวัฒนธรรม นักเรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติครั้งที่ 70 จำนวน 2 รายการ นักเรียนสามารถสอบเข้าเรียนต่อโรงเรียนยอดนิยมและโรงเรียนที่มีชื่อเสียงทั้งด้านกีฬาและด้านวิชาการจำนวน 6 คน ด้านครู ได้รับรางวัลครูคุณธรรมจริยธรรมดีเด่นเนื่องในโอกาสวันครูประจำปี 2566 ด้านผู้บริหาร เป็นผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นเนื่องในโอกาสวันครูประจำปี 2566 ได้รับการคัดเลือกจากอำเภอกระแสสินธุ์เป็นตัวแทนเพื่อเข้าร่วมคัดเลือกเป็นสตรีดีเด่นประจำปี 2566 ในระดับอำเภอ ด้านสถานศึกษา เป็นโรงเรียนต้นแบบการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารโดยสำนักงานสร้างเสริมสุขภาพ ได้รับการคัดเลือกเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาโรงเรียนเป็นสถานที่ศึกษาดูงานของผู้ที่สนใจ ได้รับการคัดเลือกเป็นศูนย์ปฐมวัยต้นแบบของอำเภอกระแสสินธุ์ ครูปฐมวัยสามารถเป็นวิทยากรให้ความรู้กับคณะครูในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนเพื่อรับรางวัล IQA Award รางวัลชมเชยระดับสพฐ ได้รับการสนับสนุนการระดมทุนจัดซื้อโน้ตบุ๊กเพื่อการศึกษาโครงการสานอนาคตการศึกษา Connect ED จำนวน 300,000 บาท ได้รับการสนับสนุนระดมทรัพยากรจัดซื้อโน้ตบุ๊กเพื่อการศึกษาจากชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนวัดโตนดด้วนจำนวน 300,000 บาท ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านค่ะ